ครับ เวลยังไม่ถึงเวลสิบเลยมินาโตะถึงไรแล้วครับ แกนพีทครับ เพิ่งจะเล่นเองอ่ะอยากเล่นมากเลยอ่ะ ทำไงดีวะ ทำคลิปแจกดีกว่า เร็วๆมาเร็วๆครับจะไปหาหางกระต่ายครับทุกคน ขอแอคท่าโชว์ท่านี้หน่อยครับ เอาเร็ว อีกสองนาทีไปหาหางกระต่ายนะครับ เอาหมดหมด หมดหมดจ้า เฮ้ย มาอย่างไวครับมาอย่างว่องเลยนะครับ ว้าวว้าวว้าวใช้ดีโอเซนมาเลยนะครับ แน่นอนครับดีโอเซนเร็วมากเร็วมากถูกแล้วถูกแล้วโอเค ไปรอหาหางกระต่ายนะครับ